จึงไม่แปลกเลยค่ะว่าทำไม มีการเจริญเติบโตของตัวแทนเพิ่มมากขึ้น ก็เพราะว่าการบอกปากต่อปาก สมมุติว่าอย่างเช่นนะคะ ตัวแทนเนี่ยชื่อหญิงนะคะ มาบอกเล่าให้ฟังนะคะว่าพี่หญิงเนี่ยไม่ได้คิดที่ว่าจะเลือกใช้น้ำหอมนะคะ เพื่ออะไร เพราะว่า เขาไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน เลยไม่รู้ว่าจะฉีดไปทำไมนึกออกไหมคะ หรือไม่ได้ใช้โฟมล้างหน้าซากุระไดมอนด์เพราะไม่รู้จะใช้ทำไม พอมีโอกาสเนี่ยได้พบกันครูเองเจนก็เลยบอกว่า พี่หญิง พี่หญิงเนี่ย ต้องรักตัวเองนะ ทำไม ทำไปก็เพื่อตัวเอง สิ่งแรกๆเลยนะคะ สิ่งแรกๆเลย พี่หญิงต้องดูแลและให้คุณค่ามากที่สุดคือ ตัวเราเอง